สวัสดีเด็กที่น่ารักของครูปุ้มทุกคนค่ะ ดูซิวันนี้คุณครูพามาเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย แช่ง พอจะเดาออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ กลางทุ่งนาเลยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะชวนเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร พอจะเดากันออกไหมคะ คุณครูเชื่อนะคะว่าหลายๆคนพอจะเดาออกแล้ว ว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันสัปดาห์นี้ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับ ต้นข้าวหรือการปลูกข้าวนั่นเองค่ะ ดูสิคะ ทั้งสองฟากข้างเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลืองเหลืองใกล้เก็บเกี่ยวนะคะ ฝั่งนี้ก็เกือบจะเก็บเกี่ยวเหมือนกันค่ะ แต่ยังเขียวอยู่นะคะ ส่วนตรงกลางที่ครูนั่งอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทอดยาวไปแบบนี้ เราเรียกว่าคะนานะคะ ซึ่งเจ้าคะนานี่แหละค่ะ เอาไว้สำหรับนะคะ ชาวนาไว้เดินดูการเจริญเติบโตของต้นข้าวนั่นเองคราวนี้อยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นข้าวและการปลูกข้าวกันหรือยังเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้ว ตามคุณครูมาเลยนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมตามไปเลยค่ะ
ก่อนจะเรียนนะคะ มารู้จักคำว่าข้าวกันก่อนค่ะ คำว่าข้าวประกอบด้วยขอไข่สระอาวอแหวน ไม้โท อ่านว่าข้าวค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษก็คือ rice ประกอบด้วย R I C E อ่านว่า rice ค่ะ ข้าวนะคะเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งอุดมไปด้วยคุณค่าตามหลักโภชนาการ เรานิยมนำข้าวนะคะมารับประทานร่วมกับอาหารชนิดอื่นๆ ซึ่งเราเรียกอาหารเหล่านั้นว่ากับข้าวค่ะ คนไทยสมัยก่อนนะคะ จะนิยมปลูกข้าวรับประทานเองภายในครัวเรือน เมื่อมีปริมาณมากก็จะแบ่งขาย ซึ่งแตกต่างจากสมัยนี้ที่คนนิยมซื้อข้าวมารับประทานเอง และมีเพียงชาวนาเท่านั้นที่ปลูกข้าวเพื่อขาย เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะว่าขั้นตอนการเจริญเติบโตของข้าวหรือการปลูกข้าว จนกว่าเราจะนำไปรับประทานได้นั้นเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูกข้าวค่ะ โดยการนำน้ำนะคะมาใส่แปลงนาหรือแปลงข้าว และไถเตรียมดิน เพื่อกำจัดวัชพืช และทำให้ดินมีสภาพเหมาะสมแก่การปลูกข้าวค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้อาศัยน้องควายเป็นคนไถนานะคะ แต่ปัจจุบันเรามีน้องรถไถมาแล้วค่ะ รุ่นใหม่มาแรงแซงทางโค้ง และก็ประหยัดแรงด้วยนะคะ เสร็จจากการเตรียมดินนะคะ เราก็ไปเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวกันค่ะ โดยเราจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ไปทำการแช่น้ำ และใช้เมล็ดพันธุ์ที่จม แล้วเราก็จะปล่อยทิ้งให้เมล็ดพันธุ์นะคะ งอกออกมาค่ะ ซึ่งวิธีการปลูกข้าวนะคะ มีด้วยกันหลายวิธี ส่วนวิธีที่แพร่หลายก็คือ การหว่านข้าว โดยใช้เมล็ดพันธุ์ที่งอกแล้ว หว่านลงไปในแปลงดินที่เราเตรียมการไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่ทำกันอย่างแพร่หลายก็คือ การดำนาหรือการดำข้าวนะคะ โดยเราจะเพาะพันธุ์กล้าข้าวให้เจริญเติบโตไปสักระยะหนึ่งก่อน และจึงนำกล้าข้าวเหล่านั้นลงไปปลูกในแปลงนาที่เตรียมดินไว้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เรามีเครื่องทุ่นแรงในการดำนา ก็คือเจ้ารถดำนานี่แหละค่ะ สะดวกสบายจริงๆเลย เมื่อเสร็จสิ้นวิธีการปลูกนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการเจริญเติบโตและการดูแลต้นข้าวค่ะ โดยเรานะคะจะต้องหมั่นเติมน้ำให้กับต้นข้าวบ่อยๆ โดยชาวนาส่วนใหญ่นะคะ จะใช้น้ำจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เช่นห้วยหนองคลองบึง รวมถึงน้ำฝนด้วยค่ะ และปัจจุบันก็ใช้เครื่องทุ่นแรงตามในคลิปเลยนะคะ เห็นไหมคะ สูบน้ำเข้านาได้มากมายเลยค่ะ ในระหว่างที่ต้นข้าวของเรานะคะกำลังเจริญเติบโต เราต้องคอยดูแลเกี่ยวกับศัตรูพืช ซึ่งได้แก่สัตว์หรือแมลงต่างๆที่จะมากัดกินต้นข้าวของเรา และก็ยังมีวัชพืชนะคะ เช่นพืชต่างๆที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในแปลงนาของเราเพื่อมาแย่งอาหารต้นข้าวค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตของต้นข้าวตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ของต้นข้าวด้วยค่ะถ้าในระหว่างนี้นะคะ เราดูแลต้นข้าวให้มีความสมบูรณ์ โดยการให้น้ำอย่างเพียงพอ ให้อาหารหรือปุ๋ยอย่างเพียงพอ ดูแลไม่ให้วัชพืชหรือศัตรูพืชมากัดกินต้นข้าว ข้าวของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ พร้อมออกดอกออกรวง ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจเลยค่ะ และหลังจากที่ข้าวของเราออกรวงแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ รวงข้าวของเรานะคะ จะเปลี่ยนจากสีเขียว กลายเป็นรวงข้าวสีเหลือง พร้อมเก็บเกี่ยวค่ะ โดยสมัยก่อนนะคะ เราจะใช้คนหรือแรงงานคนในการใช้เคียวนะคะ เกี่ยวข้าว แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราใช้เป็นเจ้ารถเกี่ยวคันใหญ่นี่แหละค่ะ เมื่อเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำขึ้นรถหกล้อไปขายที่โรงสี ก็เป็นอันเสร็จพิธีการเก็บเกี่ยวค่ะ ชาวนาได้เงินโรงสีได้ข้าว ถูกใจทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะจ๊ะเด็กๆ วันนี้ยายจะมาชวนให้เด็กๆเป็นชาวนาน้อยกับยายกันจ้า
ชาวนาน้อยมาแล้วจ้า วันนี้เราสองคนจะมาชวนให้เพื่อนๆทบทวนความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าว พร้อมกันหรือยังครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกับเราสองคนกันเลย เราควรเตรียมดินในการปลูกข้าวให้เป็นอย่างไร ในแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หรือแบบที่สามครับเพื่อนๆ หมายเลขสาม ถูกต้องเลยครับเพื่อนๆ เราควรเลือกเมล็ดพันธุ์แบบไหนมาเป็นพันธุ์ข้าวในการปลูกดีคะเพื่อนๆ แบบด้านบนตรงกลางหรือด้านล่างคะ ด้านบน ถูกต้องเลยค่ะ ศัตรูพืชแบบไหนที่เราไม่อยากให้อยู่ในนาของเราครับ แบบด้านหน้า ตรงกลางหรือด้านหลังครับ ตรงกลาง เจ้าหอยตัวน้อย ถูกต้องเลยครับเพื่อนๆ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ เราควรเลือกเก็บเกี่ยวต้นข้าวที่มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ แบบกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายคะ ถูกต้องค่ะ ขอไข่รวงข้าวสีเหลือง เด็กๆทุกคนเป็นชาวนาน้อยที่เก่งมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ ขนาดขั้นตอนการทำนานะคะ มีขั้นตอนที่เยอะมาก แต่เด็กๆก็สามารถตอบได้ถูกทุกข้อเลย เก่งจริงๆเลยค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปทำนาต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลาก่อนครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เกี่ยวกับการปลูกข้าวนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าขั้นตอนการปลูกข้าวนั้นมีขั้นตอนเยอะแยะนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลานะคะในการเจริญเติบโตกว่าจะได้เมล็ดข้าวนะคะ มาให้เรารับประทานกัน พอรู้แบบนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ทานข้าว ควรทานข้าวให้หมดจานเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอจบการเรียนหน่วยข้าวไว้เท่านี้ ให้เด็กๆนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมถ้าอยากรู้นะคะ เกี่ยวกับข้าว และอย่าลืม ทานข้าวให้หมดจานด้วยนะคะ วันนี้ลาก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย